สวัสดีค่ะ แอดมินจากเพจ Prefer to Read พร้อมเสิร์ฟความรู้ให้ทุกคนแล้วค่ะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ ที่แอดจะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เกี่ยวกับความหายนะนะคะ ที่มาจากความหลงตัวเองของเทพองค์หนึ่งเนี่ยที่มีชื่อว่านาร์ซิซัส เรื่องราวเนี่ยจะหักมุมหรือไม่หรือว่าจะเป็นยังไง ก็ลองไปติดตามกันเลยค่ะ นาร์ซิซัสเนี่ยเป็นชายหนุ่มรูปงามที่สุดในยุคกรีกโบราณ ทุกๆเช้าหลังตื่นนอนนะคะ สิ่งแรกที่เขาจะทำเนี่ยก็คือสำรวจตัวเองผ่านกระจกบานใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งตัว จากนั้นเนี่ยเขาก็จะเบ่งกล้ามเพื่อสำรวจรูปร่างอันสง่างาม แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเอง ถึงจะสามารถสวมเสื้อผ้าไปรับประทานอาหารเช้าได้ บิดาและมารดาของเขาเนี่ยยังไม่ได้มอบหมายงานใดๆเป็นชิ้นเป็นอันให้แก่เขา เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะอายุ 16 ปีเท่านั้น แต่ด้วยความที่เขาเป็นหนุ่มรูปงามมากนะคะ ก็เลยทำให้หญิงสาวแทบจะทั้งเมืองเนี่ยหลงรักเขา แต่ปัญหาก็คือนาร์ซิซัสเนี่ยช่างหลงตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ เขาไม่คิดนะคะว่าจะมีหญิงสาวคนไหนในเมืองที่คู่ควรกับเขา จนทำให้หญิงสาวทุกคนเนี่ยต้องอกหักไปเลยล่ะค่ะ ตัวอย่างที่มีให้เห็นนะคะ ก็เช่น มีหญิงสาวคนหนึ่งสาบานว่าจะฆ่าตัวตายถ้านาร์ซิซัสไม่เมตตาต่อความรักของนาง คำตอบที่นาร์ซิซัสมอบให้นางเนี่ยก็คือยื่นดาบให้เล่มหนึ่งนะคะ แล้วเด็กสาวผู้บูชาความรักเนี่ยก็วิ่งเข้าหาดาบจนมันทะลุร่าง และนั่นก็คือจุดจบของนางนั่นเอง ช่างเป็นคนที่หลงตัวเองแล้วก็ไม่แยแสสิ่งใดในโลกนี้จริงๆด้วย แต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นนะคะ ที่หลงไหลตะลึงพรึงเพริดไปกับความหล่อเหลาในตัวของนาร์ซิซัส ในตำนานกรีกเนี่ยจะกล่าวถึงนางไม้นิมบ่อยครั้งนะคะ ซึ่งนางไม้นิมเนี่ยก็คือวิญญาณที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำหรือว่าน้ำพุ วนเวียนอยู่รอบทุ่งกว้างแล้วก็เทือกเขา รวมทั้งทำหน้าที่ปกป้องต้นไม้ในป่าด้วย หนึ่งในบรรดานั้นเนี่ยนะคะก็คือเอ็กโคนางเนี่ยเป็นสาวนางไม้นิมที่ตกหลุมรักนาร์ซิซัสมากเช่นกัน และนั่นนะคะนับว่าเป็นหายนะที่เลวร้ายครั้งที่2ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของนางเลยก็ว่าได้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อเอ็กโคได้เจอกับหายนะครั้งแรกของชีวิตเนี่ย ครั้งนั้นนะคะเกิดขึ้นเมื่อนางหลอกล่อเฮราผู้เป็นมเหสีของเทพซุส แล้วก็เป็นราชินีแห่งเทพทั้งปวงด้วย เล่นของสูงซะเลยนะเนี่ย อีกทั้งเฮราองค์นี้นะคะก็มีอุปนิสัยเป็นเทพที่ผูกใจเจ็บ พระองค์เนี่ยไม่รู้จักคำว่าให้อภัย เอ็กโคเนี่ยก็เลยหลอกล่อให้พระนางเฮราไขว้เขวขณะที่เทพซุสนะคะทรงแอบหนีไปหาความสำราญกับนางไม้นิมฟตนอื่นๆที่เพิ่งพบกัน ดังนั้นนะคะเมื่อพระนางเฮราทรงทราบพระนางก็เลยกริ้วมากจึงลงโทษให้เอ็กโคโดนสาปสูญสิ้นพลังในการพูด พร้อมกับสาปค่ะให้นางต้องพูดซ้ำถ้อยคำสุดท้ายของทุกคนที่พูดกับนาง เรียกว่าปากพาซวยได้หรือเปล่าคะเนี่ย ดังนั้นนะคะเมื่อเอ็กโคพยายามที่จะบอกความในใจกับนาร์ซิซัส นางก็ทำได้เพียงแค่พูดซ้ำถ้อยคำสุดท้ายของเขาเท่านั้น ผลที่ตามมาเนี่ยก็คือโศกนาฏกรรมครั้งที่2ที่กำลังจะกล่าวถึงนี่แหละค่ะ วันหนึ่งนะคะ ในขณะที่เอ็กโคเนี่ยกำลังเดินเล่นในป่า ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นาร์ซิซัสนะคะกำลังออกล่ากวาง แต่ว่าวันนั้นเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวมากเกินไปเกินกว่าที่นาร์ซิซัสเนี่ยจะวิ่งไล่กวาง เพราะเขาเนี่ยเกรงว่าผมของเขาเนี่ยจะยุ่ง หรือไม่ก็เสื้อผ้าเนี่ยจะยับถ้าเกิดยังขืนไล่ล่ากวางต่อไป เขาก็เลยตัดสินใจนะคะ เดินทอดน่องไปเรื่อยๆ บนเส้นทางที่สุมไปด้วยใบไม้ แต่แล้วนะคะเขาก็ได้เห็นนางไม้นางหนึ่งเนี่ยกำลังจ้องมาที่เขา และนางไม้นางนั้นเนี่ยก็คือเอ็กโคนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีบทสนทนากันเล็กน้อยแบบหลงตัวเองในฉบับของนาร์ซิซัส เนื้อความนั้นเนี่ยก็ประมาณว่าขอพูดตรงๆเลยนะ ว่าต่อให้เจ้าเป็นเทพธิดาอโฟรไดต์ข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าเข้าใกล้ข้า เป็นยังไงล่ะคะสำหรับคำพูดของพ่อหนุ่มหลงตัวเอง แต่ว่าเอ็กโคเนี่ยก็กำลังโดนสาปอยู่ ดังนั้นเนี่ยเวลานาร์ซิซัสพูดอะไรออกมานะคะ นางก็จะทวนคำพูดสุดท้ายของเขาเสมอ และนั่นนะคะก็ทำให้นาร์ซิซัสถึงกับโมโหแล้วก็ตะเพิดไล่นางเอ็กโคทันทีเลยล่ะค่ะ เหตุการณ์ในตอนนั้นนะคะทำให้นางเนี่ยเกิดความรันทดแล้วก็สิ้นหวังในใจ เมื่อตระหนักได้ดังนั้นนะคะ นางไม้นิมเอ็กโคก็เลยเดินหนีออกจากป่าด้วยน้ำตาอาบหน้า นางใช้ชีวิตในช่วงเวลาสั้นๆที่เหลือนะคะ อยู่กับดวงใจที่แตกสลาย แล้วก็หลบอยู่เพียงคนเดียวในหุบเหวที่อ้างว้าง จนเนื้อหนังของตัวเองเนี่ยเริ่มเหี่ยวเฉา กระดูกของนางเนี่ยก็เลยกลายไปเป็นหินในไม่ช้าสิ่งที่เหลือก็มีอยู่สิ่งเดียวนั่นก็คือเสียงของนางนั่นเองค่ะ จากตำนานนั่นก็หมายถึงนะคะว่าเราก็จะสามารถได้ยินเสียงของนางเอ็กโคกลับมาในทุกครั้งที่เราเปล่งเสียงตะโกนออกไป แต่นี่นะคะก็เป็นความเชื่อในแบบสมัยกรีกโบราณ แต่ว่าถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยก็มีวิทยาศาสตร์สามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเพราะอะไรเนี่ยเราถึงได้ยินเสียงที่สะท้อนกลับมาเมื่อเราตะโกนออกไป ในขณะที่นางเอ็กโคนะคะได้ตรอมใจจนเกือบจะสิ้นชีวิตแล้วเนี่ย ในเวลาเดียวกันนั้นนะคะ นาร์ซิซัสเนี่ยก็ยังคงเดินต่อไป เขาเนี่ยก็นึกอยู่แต่ว่าจะแต่งตัวด้วยชุดไหนดีสำหรับรับประทานอาหารค่ำในคืนวันนั้น และทรงผมของเขาเนี่ยจะดูดีขึ้นไหมนะ ถ้าเขาต้องลองแสกผมไปทางซ้ายดู ความคิดนี้เนี่ยนะคะก็เลยทำให้เทพีอโฟรไดที่ทรงเห็นทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นเนี่ยทรงได้ยินวาจาสุดท้ายที่เขาพูดกับเอ็กโคทำให้พระองค์เนี่ยนะคะทรงกริ้วเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุผลที่พระนางอโฟรไดนะคะเป็นเทพแห่งความรัก แต่นาร์ซิซัสเนี่ยกลับทำตัวเป็นศัตรูของความรักอย่างมากทั้งคำพูดแล้วก็การกระทำจึงทำให้พระนางอโฟรไดเนี่ยนะคะสาปให้นาร์ซิซัสหลงรักตัวเอง ตามปกตินะคะนาร์ซิซัสเนี่ยก็หลงรักตัวเองเกินงามอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อโดนคำสาปของอโฟรไดเข้าไปนะคะ อาการของเขาเนี่ยก็ยิ่งกำเริบหนักกว่าเดิมมากๆ ระหว่างที่เดินกลับบ้านเขาก็พบสระน้ำแห่งหนึ่งกลางป่าซึ่งมีน้ำใสจนเห็นเป็นประกาย วันนั้นเนี่ยอากาศก็ร้อนจัด เขาก็เลยคุกเข่าลงดื่มน้ำ และนี่เองค่ะ ก็คือช่วงเวลาที่เขาได้เห็นชายหนุ่มรูปงามที่สุดในโลกด้วยตาของเขาเอง ปากของเขาเนี่ยอ้าค้างเช่นเดียวกับชายหนุ่มที่เขาเห็น ดวงตาของเขาเนี่ยกระพริบด้วยความประหลาดใจเช่นเดียวกับชายหนุ่ม เขาก็เลยยิ้มให้ ชายหนุ่มก็เลยยิ้มตอบ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยตกหลุมรักเงาของตัวเองในทันทีค่ะ และไม่ว่าจะทำยังไงนะคะ เงานั้นเนี่ยก็จะหายไปถ้าเขาเนี่ยเอามือไปถูกหรือว่ามีอะไรเนี่ยเข้าไปสะกิดให้ผิวน้ำกระเพื่อมไหวค่ะ แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ยอมขยับไปไหน ยังคงนอนอยู่บนพื้นหญ้าตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เอาแต่เฝ้าจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองอยู่เงียบๆ ความทุกข์ทวีของนาร์ซิซัสนะคะ เพิ่มมากขึ้นเพราะคนที่เขาหลงรักเนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่เขาเนี่ยก็ไม่อาจที่จะสัมผัสได้ ในที่สุดนะคะ ความทุกข์ระทมก็ท่วมท้นเกินจะต้านไหว แล้วดูเหมือนว่าชายหนุ่มในบ่อน้ำเนี่ยก็จะทุรนทุรายเหมือนกัน เพราะใบหน้าที่สะท้อนในเงาน้ำก็เริ่มซีดเซียว น้ำตาไหลรินอาบแก้มดวงตาบวมช้ำ และในท้ายที่สุดนะคะ นาร์ซิซัสก็ตัดสินใจล้วงกริชทิ่มเข้าไปกลางหัวใจของตัวเอง แล้วก็สิ้นใจอยู่ข้างสระน้ำนั่นเองค่ะ และก่อนที่นาร์ซิซัสจะขาดใจตายอย่างทรมานนะคะ เทพีอโฟรไดเนี่ยก็นึกเวทนา จึงเสกให้เขาเนี่ยกลายเป็นดอกไม้เพื่อเตือนให้ระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น